ได้มีโอกาสไปดูหนังไทยอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมอยากจะชื่นชมมากๆเลย ผมรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือความทะเยอทะยานอีกก้าวหนึ่งของวงการหนังไทยเลยก็ว่าได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นหนังแอนิเมชันไทยแล้วกันเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นหนังวงการแอนิเมชันที่เรียกได้ว่าทำกันมานานหลายปีมากนะฮะผมได้ข่าวมานานมากนะแล้วก็เพิ่งสร้างเสร็จนะครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยตอนที่ดูจบเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะเอาทุนสร้างคืนมาได้ยังไงเพราะว่าดูท่าทางแล้วเนี่ยใช้เงินเยอะมหาศาลมากแล้วก็ลงทุนแต่ละฉากแต่ละสเกลต่างๆเนี่ยผมว่าโอ้โหนี่มันยิ่งใหญ่ระดับแบบฮอลลีวูดได้เลยนะฮะคือมันผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่หนังไทยธรรมดาแล้วแต่นี่คือหนังไทยในมาตรฐานสากลมากๆนะครับคือดูจบแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคนไทยก็ทำได้อะทุกคนคือเป็นหนังของ Lift Studio เป็นสตูดิโอที่ทำ CG ทำเอฟเฟกต์ทำอะไรหลายอย่างให้กับค่ายหลายๆค่ายอย่าง GDH แล้วก็ค่ายอื่นๆมากมายนะครับ CJ ของเกาหลีหรืออะไรเงี้ยนะครับเขาเป็นค่ายที่ทำแอนิเมชันทำ CG เทคนิคพิเศษแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยค่ายก็บอกว่าเอาละฉันอยากจะทำหนังของฉันเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นการระดมทีมนะฮะแล้วก็ใช้สภาพกำลังทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องบทหรือว่าการสร้างเทคนิคพิเศษต่างๆอะไรเงี้ยนะฮะคือปั้นกันมานานมากนะครับโปรเจกต์นี้นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าทำกันอย่างยากลำบากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สามารถที่จะลุล่วงออกมาเสร็จออกมากลายเป็นหนังที่ชื่อว่านักรบมนตรานะครับกับตำนาน8ดวงจันทร์นะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นชื่อที่แปลกมากว่าเอ้ยอะไรคือ8ดวงจันทร์วะแล้วพอมารู้ว่ามันเป็นเรื่องของรามเกียรติ์เนี่ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยตอนแรกก็ตกใจเฮ้ยจะเชยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะกลัวออกมาแล้วบ้งมากเลยแต่ว่าพอดูตัวอย่างผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นรามเกียรติ์แบบอวกาศนะทุกคนเป็นรามเกียรติ์แบบไซไฟนะฮะแล้วก็เป็นตัวละครที่บอกว่ามีความตีความใหม่ให้ทันต่อยุคสมัยอ่ะนะฮะแล้วพอเราได้ดูเนี่ยโอ้โหหนังสนุกมากทุกคนมัน hype เราทุกฉากเลยอ่ะนะแล้วตัวละครต่างๆเอ่ยฉากต่อสู้เอ่ยมันจะมีความเป็นอนิเมะญี่ปุ่นบ้างผสมกับความเป็นเทคนิคแบบฮอลลีวูดนึกถึงแบบพวก Transformer บ้างอะไรเงี้ยหรือว่าหนังแบบที่เราเคยมีภาพจำไอรอนแมนอะไรเงี้ยแต่ว่าเฮ้ยพอดูเนี่ยแต่มันเป็นรามเกียรติ์เป็นแบบโอ้โหเป็นภาพที่มันมีความตะการตานะแล้วก็มีแบบตัวละครที่มันดูน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยนึกถึงพวกแอนิเมชันสไตล์แบบ Pixar DreamWorks Illumination อะไรเงี้ยนะฮะคือผมรู้สึกว่ามันมีการผสมผสานระหว่างความเป็นสากลกับความเป็นไทยได้อย่างแบบว่าดูแล้วค่อนข้างที่จะลงตัวเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ตัวเรื่องเองเนี่ยก็มีความสนุกด้วยตัวเองอยู่แล้วแต่ว่าที่ผมทึ่งคือความทะเยอทะยานของเขาในแง่งานสร้างในแง่งานภาพที่ออกมาเนี่ยผมแบบโอ้โหยิ่งดูยิ่งอ้าปากค้างเพราะมันมีแต่สิ่งที่มันเดาไม่ได้เต็มไปหมดเลยในเรื่องนี้นะแล้วหนังมันก็มีความ hype มากสนุกมากผมยังดูแล้วรู้สึกว่าโอ้โหเพลินมากเลยนะฮะแล้วก็แบบมีฉากที่เขา tie-in สปอนเซอร์ได้อย่างแบบแนบเนียนด้วยนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยก็ทำได้เว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ที่จี๊ดที่สุดคือแบบเฮ้ยทศกัณฐ์น่ะเขาสามารถทำทศกัณฐ์ให้มันดูแบบว่าจากปกติเราเห็นว่าเป็นหน้าผู้ร้ายเป็นแบบตัวร้ายต่างๆแต่ว่าผมบอกเลยว่าตอนท้ายของเรื่องนี้คุณจะตกใจกับทศกัณฐ์ที่ออกมาในหนังมากๆแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือก็จะมีแบบนางสีดาอะไรเงี้ยที่พากย์โดยเบลล่านะครับแล้วก็ตัวละครอื่นๆที่มีเก่งทัชยะอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีแบบหลายคนเลยนะครับที่ออกมาแต่ว่า คือเอาจริงๆเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าบางคนพูดเรื่องนักพากย์อะไรอย่างเงี้ยนะว่าแบบเฮ้ยมันมีชื่อมีอะไรหรือเปล่าอะไรแต่ผมก็เชื่อว่าเฮ้ยทุกคนมีความสำคัญหมดไม่ว่าจะเป็นนักพากย์ที่เป็นดาราหรือว่าเป็นนักพากย์ที่เป็นนักพากย์มืออาชีพนะฮะผมเชื่อว่าจริงๆแล้วคนไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะทำงานใหญ่ๆได้ถ้าปราศจากความช่วยเหลือซึ่งกันและกันซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นผลลัพธ์ที่ทำให้เห็นว่าเฮ้ยคนไทยก็ทำได้คนไทยก็ไปในระดับโลกได้ไปในเวทีโลกได้แบบไม่อายใครเลยนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะสร้างเรื่องราวที่ดูยิ่งใหญ่ตระการตาข้อดีอย่างหนึ่งของการเอารามเกียรติ์มาทำเนี่ยคือมันเหมือนกับคนก็จะรู้จักอยู่แล้วเด็กรุ่นใหม่ผมไม่แน่ใจว่าโตมากับรามเกียรติ์หรือเปล่าแต่ว่ารุ่นเราเนี่ยใช่แน่นอนรุ่นเราเนี่ยคือแบบว่าต้องเจอในแบบเรียนภาษาไทยอยู่แล้วซึ่งเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยต่อให้จะชอบไม่ชอบเราก็ต้องรู้เรื่องตัวละครเหล่านี้อยู่ดีใช่ไหมฮะนางสีดาไอ้พระลักษมณ์พระรามหนุมานหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะคือเราก็จะต้องรู้ตัวละครพวกนี้แล้วก็อย่างน้อยแบบไม่ต้องปู background เยอะเราก็จะรู้ว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าพอเรามาเห็นการตีความใหม่ที่มันมีความวัยรุ่นขึ้นดูมีความเด้นขึ้นอะไรเงี้ยผมก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เข้าใจทำดีอะไรเงี้ยนะฮะก็เวลาเราดูเนี่ยเราก็ joy มากๆเลยนะฮะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็นการแบบยัดเยียดคุณธรรมเหมือนหนังคุณธรรมอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นหนังที่แบบมันสนุกด้วยตัวมันเองมันมีความไซไฟมันมีความอวกาศมีความเป็นแฟนตาซีนะครับซึ่งก็หาได้ยากมากๆในโดยเฉพาะยิ่งภาพยนตร์ไทยที่แบบคนกล้าลงทุนขนาดนี้กล้าทุ่มขนาดนี้นะฮะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสคุณไปสัมผัสความยิ่งใหญ่นี้ในโรงหนังเถอะนะผมบอกเลยว่าผมยังไม่รู้เลยว่าแบบด้วยหน้าหนังมันจะสามารถดึงคนมาได้มากน้อยแค่ไหนแต่ผมบอกเลยว่าพอผมดูจบถ้าคุณจะต้องเสียตังค์ให้หนังเรื่องไหนในปีนี้นะหนังไทยนะผมบอกเลยว่าคุณต้องเสียตังค์ให้เรื่องนี้นะฮะยกย่องกับคนทำมากๆผมรู้เลยว่าไม่ใช่ทำง่ายๆมันทำอย่างยากลำบากคือแค่ถ่ายหนังคนแสดงก็ว่ายากแล้วนะมันต้องใช้ตังค์เยอะแยะแล้วใช่ไหมแต่นี่คือการปั้นทีละเฟรมทีละช็อตทีละตัวละครอะไรเงี้ยผมว่ามันใช้พลังงานชีวิตยิ่งกว่านั้นเยอะนะครับผมฉะนั้นก็ขอขอบคุณและก็คารวะในคนทำมากๆเลยทุกคนนะครับที่ตั้งใจสร้างงานดีๆแบบนี้ออกมานะครับแล้วก็ทำให้เราได้เห็นว่าเฮ้ยแอนิเมชันไทยยังมีลมหายใจอยู่นะจ๊ะยังไม่ได้ตายไปจากวงการจ้ะถึงแม้ว่าแอนิเมชันหลายเรื่องเนี่ยคือสร้างมาแต่จำได้ว่ายุคก้านกล้วยอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นก็ทำรายได้ดีนะแต่พอมันต่อมาเนี่ยมันก็ทำรายได้ไม่เยอะเท่าไหร่เจ๊งกระบงไปหลายเรื่องอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เรื่องล่าสุดก็คือก้าวสัตตาก็ได้ประมาณนึงอะไรเงี้ยคือได้เงินอยู่บ้างแต่ว่ามันลงทุนสูงมากไงนะฮะเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องมารอลุ้นกันว่ารายได้มันจะไปขนาดไหนแต่ก็โชคดีว่ามีหน่วยงานภาครัฐอะไรเงี้ยกระทรวงวัฒนธรรมกองทุนสื่อสร้างสรรค์หรือว่าแบบสปอนเซอร์บางเจ้าที่เขาพยายามมาช่วยอยู่พอสมควรคือเอาจริงมันต้องมีการโอบอุ้มจากหลายๆฝั่งหลายๆฝ่ายเหมือนกันนะถ้าคุณจะทำงานที่ดีที่มีความเสี่ยงออกมาอะไรเงี้ยฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้สร้างทำต่อไปแล้วผมก็คิดว่าเฮ้ยคงไม่ได้จบแค่ภาคนี้แหละวะอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้มันมีต่อไปเรื่อยๆนะฮะผมรู้สึกว่าเรื่องรามเกียรติ์มันยิ่งใหญ่มากแล้วมันยังเล่าต่อได้อีกแล้วผมเชื่อว่าผู้สร้างยังมีอีกหลายไอเดียเลยที่ยังไม่ได้เล่าออกมานะครับในภาคนี้ฉะนั้นผมก็ดีใจมากๆที่สร้างเป็นจักรวาลใหม่ของนักรบมนตราขึ้นมานะครับให้มันทันสมัยต่อยุค 2023 นี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนไปดูกันนะครับเข้าจริงวันที่ 11 ตุลาคมแต่ว่าในช่วงต้นเดือนนะฮะก็สามารถที่จะดูในรอบพิเศษได้นะครับผมไปดูเลยก็ได้ตั้งแต่รอบพิเศษนะครับแล้วก็ฉายจริงใครจะรอดูวันนั้นก็ได้นะครับผมยังไงก็ไปดูกันในโรงนะฮะไปสัมผัสความยิ่งใหญ่ด้วยกัน